58 บาทค่ะ ลูกค้าขาเลขประทัดใครแคปแล้ว พิมพ์แคปให้หน่อย ปีเสียดูซับเน้นอำนาจบารมีน่าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ ปีเสียดูซับนะ ใครแคปแล้วแจ้งแคปให้หนึ่งหน่อยนะคะใครแคปแล้วแจ้งแคปให้หนึ่งหน่อย
ลองถาม CF ไหมใคร CF ไหม
วาย มูลค่าเกินใจ มูลค่าเกินใจ
บอกเขาไปว่ามี
เอาโกโก้
เฮ้ย ซีโน่เดี๋ยวมา
ลูกค้าถ้าอยากบูชาแต่ขอเก็บเงินก่อนไม่ต้องบูชา ติดตามแนวทางกับหนึ่งแล้วถูกหวยกับหนึ่งแล้วค่อยกลับมาบูชา ติดตามแนวทางกับหนึ่งแล้วถูกหวยกับหนึ่งแล้วค่อยกลับมาบูชาหนึ่งแจกแนวทางฟรีแบบนี้ตลอดเดี๋ยวหนึ่งจะมาไลฟ์ทุกวันแล้วก็แจกแนวทางฟรีทุกวัน ถูกหวยกับหนึ่งแล้วค่อยกลับมาบูชาโอเคไหม ถูกหวยกับหนึ่งแล้วค่อยกลับมาบูชาเดี๋ยววันนี้ตอน 2 ทุ่มจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ เราจะมาทำกล่องสุ่มตอน 2 ทุ่ม ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะหรือว่าทักแชทเพจก็ได้เพราะว่า แม่ค้าหมู่บ้านแม่ใช่โครงการของแสนสิริไหมมันเป็นเดอะเบสศิราลมค่ะเป็นโครงการของศิราลมอ่ะหนึ่งไม่รู้มันของแสนสิริไหมหนึ่งไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง หมู่บ้านเท่าไหร่